สวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้เรามาที่หน้าปากทาง เข้าหมู่บ้านสว่างซำโอ่งนะครับที่ อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเช่นเดิมนะครับผม มาเนี่ยฮะมาติดตั้ง ป้าย บอกทางวัดนะครับผมวัดยางคำนะฮะบ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงเราเนี่ยนะครับจังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยนะฮะ ก็ มาถวายนะครับมาถวายมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับเพื่อเป็นป้ายบอกทาง ให้ผู้สัญจรผ่านไปมารู้ว่าทางเข้าวัดอยู่ตรงนี้นะฮะแต่ทีมงานเรากำลังจะขุดหลุมเพื่อจะติดตั้งป้ายนะครับผม ครับและอีกหนึ่งอย่างนะครับผมที่ที่ที่จะมาทำในจุดนี้ก็คือมาเพิ่ม สีสีแดงทางม้าลายแล้วก็ทำแสงทางม้าลายอยู่ทางอีกสองฝั่งเพราะว่ามีมีทางพี่น้องชาวสูงเราก็แจ้งผมไปว่าอยากให้มาช่วยตี ตีทางม้าลายจุดนี้เพื่อเพิ่มความเด่นชัดเพราะว่าเนี่ยนักเรียนเลิกจากโรงเรียนสว่างสำโอ่งก็จะข้ามมาทางบ้านสว่าง อ่าเข้าหมู่เข้าหมู่บ้านนะฮะ อ๋อนี่ฮะ เป็นจุดจุดเป็นจุดอันตรายพอสมควรนะฮะอ๋อแล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะฮะ ผู้ปกครองก็จะทยอยมารับบุตรหลาน ก็จะกลับข้ามมาฝั่งนี้นะฮะอย่างนี้ผมควรจะต้องอ่า ต้องตีเส้นชะลอความเร็ว rumble strip ให้ด้วยนะฮะตรงนี้ นะฮะ มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลยลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันมั่นมือขวาใช้เคารพกัน <laughs> นี่ฮะ เดี๋ยวจัดการให้ครับผมเรื่องทางม้าลายสีแดงแล้วก็เส้นชะลอความเร็วนะฮะเพราะว่ามามาติดป้ายก็เห็นแล้วแหละว่ามันค่อนข้างที่จะเสี่ยงมาก พระครูเจ้าคณะ ตำบลมามาดูด้วยนะครับผมนะฮะ
มาที่แชทแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้
ครูเขามาดูที่ติดตั้งป้ายด้วยครับผม
แถวแถวนั้น
เสร็จแล้วครับ จุดแรกนะฮะเดี๋ยวเราไปจุดที่สองต่อด้านนู้นนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดที่สองนะครับผมจุดที่สองของป้ายบอกทาง ป้ายแนะนำเส้นทางเข้าวัดนะครับผมวัดยางคำนะฮะ บ้านสว่างนะฮะ
ที่มาบอกให้เศร้ากันว่าติคนเคยตีกัน ที่มาบอกให้เศร้ากันว่าติคนเค ดีกัน
ครับถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผมนี่ฮะทีมช่างก็ ทำการตัดสี สีดำที่โคนเสานะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับป้ายแนะนำเส้นทางวัดยางคำนะครับ ตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงของเรานะครับผม นะฮะ สำหรับสำนักสงฆ์ใดวัดใดวัดไหนนะฮะที่อยากให้เรา ไปทำป้ายแบบนี้นะฮะ เพื่อบอกทางแนะนำเส้นทางนะครับผมทักแชทมาหาผมได้เลยนะครับผมทีมงานชูศิลป์การจราจรเรา และผมจะไป สร้างถวายมอบให้เป็นสาระประโยชน์กับชุมชนอำเภอซำสูงเราครับ สวัสดีครับ
คิดฮอดเจ้าเด้อคิดฮอดเจ้าเด้อ เราไม่ได้เจอ กันนาน ผ่านความเหน็บหนาวผ่านความอ้างว้างอย่าทิ่มกันเด้อนา อย่าสู่ลืมบ้านเฮา